สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunnerขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปประเด็นสถานการณ์ของสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูบทสัมภาษณ์ของมิเกล เตต้าที่พูดก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์นี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เนื่องจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวมีเนื้อหาเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะสถานการณ์ของอาร์เซนอลในปัจจุบันนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรของเรานะครับ เพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ บทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูล มิเกล เตต้าเฮดโค้ชของทางอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ โดยมีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายนักเตะของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดีลของการคว้าตัวกาเบรียล มากัลเญส อาร์เตต้าบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยเมื่อทั้งสองฝ่ายเซ็นสัญญาและนักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัว และเขาก็ได้ผ่านการตรวจร่างกายบางครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เราก็มั่นใจว่าจะทำมันได้สำเร็จ เมื่อถึงเวลานั้นผมจะพอใจมากๆ เขาเป็นนักเตะที่เราเฝ้าตามดูมาตลอด และมีคุณสมบัติที่จะยกระดับทีมเราได้ นักข่าวก็ยังถามอีกว่าใกล้แค่ไหนแล้วกับการปิดดีลของกาเบรียล อาร์เตต้าตอบว่าเรากำลังพยายามที่จะปิดดีลให้ได้สำเร็จ นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถบอกพวกคุณได้ในเวลานี้ การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโอบาเมยอง ผมมองในแง่บวก เราได้มีการพูดคุยด้วยดีกับตัวเขาและเอเย่น และผมมั่นใจแบบสุดๆว่าเราสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ในเร็วนี้ นั่นคือความรู้สึกของผม แน่นอนมันจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนรวมถึงเขาด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่าเขาคงแฮปปี้มากๆนะที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปในระยะยาว และผมคิดว่าผู้คนจะยินดีกับข่าวนี้เหมือนกัน นักข่าวยังถามอีกว่าโอกาสที่จะได้เซบายอสกลับมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า อาร์เตต้าบอกว่าเราได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้วกับแดนนี่ แดนนี่ทราบอยู่แล้วว่าผมคิดยังไงกับตัวเขา เขาเองก็มีความชัดเจนมากที่จะอยู่กับทีมเราต่อไป แต่เห็นได้ชัดว่าเรอัลมาดริดมีส่วนร่วมด้วย และผมก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับนักเตะ แต่เขาเป็นนักเตะที่เราสนใจ เพราะเราได้เห็นว่าในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายของฤดูกาล แดนนี่สามารถนำอะไรมาสู่ทีมเราได้บ้าง แอชลีย์ เมลานายกับการย้ายไปวูฟแฮมตัน อาร์เตต้าตอบว่าใช่ ผมได้อ่านข่าวมากมายเกี่ยวกับตัวนักเตะของเรา มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่ทีมอื่นต้องการเขา แต่เขาเป็นนักเตะที่ผมบอกมาตั้งแต่แรกว่าผมชอบวิธีการเล่นของเขา และแนวทางที่เขาแสดงออกมา การที่ผมส่งเขาลงเล่นในนัดสำคัญที่สุดของฤดูกาล เขาก็ตอบสนองได้ดี แล้วเกนดูซี่ล่ะ ยังมีอนาคตกับทีมอยู่หรือไม่ ผมชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเมื่อ2สัปดาห์ก่อนหรือ2ปีก่อนมันไม่สำคัญ มันขึ้นอยู่กับตอนนี้ ทุกคนมีโอกาสแบบเดียวกัน พวกเขาแสดงให้เห็นจากฟอร์มการเล่น ทัศนคติของเขา ว่าดีกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นหรือไม่ ใช่อย่างที่ผมบอกไปว่า เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม และในเวลานี้เขาก็เหมือนผู้เล่นคนอื่นๆ เขาสมควรได้รับการปฏิบัติเหมือนเดิมทุกอย่าง วิลเลียม ซาลิบาเป็นยังไงบ้าง เขาซ้อมหนักมากๆ เขาอยู่ที่ลอนดอนเพื่อการเตรียมความพร้อมที่ดีกว่า และคุณสามารถบอกได้ว่าเขาดูพร้อม เห็นได้ชัดว่ามีหลายอย่างเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา และเขาต้องปรับตัว แต่แน่นอนว่าเขามีคุณสมบัติที่จะเหมาะสมกับสโมสรแห่งนี้ และทัศนคติที่ถูกต้องในการพัฒนา เขาแสดงให้เห็นแล้วว่า เขาสามารถเป็นนักเตะที่สำคัญของเราในอนาคตได้ อนาคตของเอเนนี่เป็นยังไงบ้าง ผมรู้จักโมดี ผมเคยเล่นร่วมกับเขา ดังนั้นผมรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ผมรู้จุดอ่อน จุดแข็งของเขาเป็นอย่างดี เขามีคาแรคเตอร์ที่ดี เขามีคุณภาพที่ดีเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับนักเตะรายอื่นๆ เมื่อเขาอยู่กับเรา เขาได้รับการสนับสนุนจากเรา และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด เพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดที่เขาทำได้ นักข่าวยังถามย้ำเอเนนี่ในฤดูกาลหน้าจะอยู่กับทีมหรือเปล่า ผมไม่ทราบจนกว่าจะถึงช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะ อย่างที่ผมบอกผมไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรโน่หรือมาร์ติเนสที่จะเป็นมือหนึ่ง ผมชอบนะที่ผมมี2ผู้รักษาประตูในระดับแบนและเอมี่ ฤดูกาลก่อนเมื่อแบนบาดเจ็บไป มีคนสงสัยเกี่ยวกับคาแรคเตอร์และคุณภาพของเขา เขาได้แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง และเขาไม่ได้ทำแค่เกมเดียว เขาทำไปถึง 10-11 เกมติดต่อกัน ผมดีใจมากที่มีพวกเขาทั้งสองคน แต่พวกเขารู้ตั้งแต่วันแรกของการ pre-season คุณจะต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง สู้เพื่อตำแหน่งของตนเอง และแสดงให้เห็นว่าใครสมควรได้รับโอกาสออกสตาร์ท เรโน่ฟิตสมบูรณ์หรือยัง อาร์เตต้าตอบว่าแบนฟิตแล้ว เขาเกือบจะฟิตทันเกมชิงชนะเลิศนัดเจอกับเชลซี แต่เราไม่ต้องการเสี่ยงเขาลงสู่ในเกม แต่เขาก็มาซ้อมตลอดในช่วงปิดฤดูกาล และตอนนี้สภาพร่างกายของเขาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ดี ประเด็นในความพร้อม อาร์เตต้าบอกว่า เรามีการฝึกซ้อมไป2ครั้ง คุณสามารถจินตนาการได้ว่าเกมนี้มาอยู่ช่วงกลางของมินิ pre-season ของเรา แต่เราก็ไม่มีเวลามากพอที่จะเสียสภาพความฟิตไปมากนัก เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เล่นในนัดชิง แต่ผู้เล่นก็ยังมีแรงจูงใจ และเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราจะคว้าถ้วยรางวัล และเราจะทำให้ได้ นักข่าวถามว่านักเตะยังคงฟิตจากฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่า อาร์เตต้าตอบว่าผมไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะตอบสนองยังไงในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาและมกรา เพราะเราเรียกร้องพวกเขามาเยอะเกินในช่วงโควิด และคุณได้เห็นอัตราการบาดเจ็บของผู้เล่นที่มากขึ้น เราจะพยายามปกป้องพวกเขาให้ได้มากที่สุด ให้ทุกอย่างในแง่ของวิทยาศาสตร์และทางกายภาพ เพื่อทำให้พวกเขาอยู่ในสภาพความฟิตที่ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาร์เตต้าหยิบยกขึ้นมาพูดก่อนเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้ามองในตัวของรายชื่อนักเตะที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอนาคตอยู่กับทีมแล้ว และอาร์เตต้าตอบอย่างไม่มั่นใจว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไงนะครับ คนแรกที่ผมมองเห็นในบทสัมภาษณ์ก็คือ เอสลีย์ เมเลนายนะครับผม ถึงแม้อาร์เตต้าจะชื่นชอบในแนวทางการเล่นของเอสลีย์ เมเลนายแต่การที่เขา ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ประกอบกับมีข่าวการย้ายไปเล่นกับวูฟแฮมตัน ที่ทางสื่อชื่อดังอย่างสกายสปอร์ตหรือทางเดวิดออนสตีนออกมารายงานว่าทางวูฟนั้นได้ยื่นข้อเสนอมาแล้ว15ล้านปอนด์แต่โดนปัดไปคิดว่าโอกาสที่เอสลีย์ เมเลนายจะย้ายทีมนั้นมีค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่อาร์เตต้าตอบไม่ได้เต็มปากว่ายังมีอนาคตอยู่กับทีมหรือไม่ ก็คือทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับเหมือนอาร์เตต้าตอบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับว่าถ้ามีข้อเสนอยื่นเข้ามาซื้อตัวของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กลับกันนะครับคนที่น่าจะกลับมามีอนาคตในทีมก็น่าจะเป็นเกนดูซี่นะครับดูจากบทสัมภาษณ์ดูเหมือนว่า อาร์เตต้าน่าจะให้โอกาสเกนดูซี่อีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้นะครับแต่ถ้าเจ้าตัวยังตอบสนองในการลงเล่นไม่ดียังมีพฤติกรรมที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพถ้าจะขายในช่วงเดือนมกราคมก็น่าจะไม่ช้าเกินไปนะครับก็น่าจะลองให้โอกาสเกนดูซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมองว่าเด็กคนนี้มันก็มีแววดีนะครับมีของแต่อาจจะเลือดร้อนไปหน่อย กลับกันนะครับข่าวการย้ายทีมของเกนดูซี่นั้นดูจะเงียบลงไปนะครับสวนทางกับทางลูคัสตอเรล่าดูเหมือนว่าตอนนี้ มีทีมให้ความสนใจอย่างมากนะครับในการดึงตัวตอเรล่าไปร่วมทีมนะครับผม นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเคล อาร์เตต้าก่อนเจอเกมกับลิเวอร์พูลนะครับ ต่อไปมาถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอล ในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นะครับ สื่อชื่อดังจากแดนอิตาลีนะครับคาริโอลีเดโลสปอร์ตรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอราว 27 ล้านยูโรเพื่อขอซื้ออามาดู ดิอาวาร่ากองกลางของโรม่าหลังจากโอกาสที่จะคว้าตัวโทมัสปาเตเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เนื่องจากแอตเลติโกมาดริดยืนการว่าทีมปืนใหญ่ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรเท่านั้น ไม่ยอมรับเงื่อนไขที่อาร์เซนอลยื่นให้โดยการแนบนักเตะพร้อมบวกเงินอีกจำนวนหนึ่งในการซื้อตัวโทมัสปาเตนะครับและก็มีข่าวว่าทางลูคัสตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยของอาร์เซนอลอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอที่จะแนบไปในสัญญาการซื้อตัว อามาดู ดิอาวาร่านะครับผมซึ่งทางโรม่าอาจจะจ่ายเงินชดเชยให้ทางอาร์เซนอลอีกนิดหน่อยนะครับผมค่าตัวของลูคัสตอเรล่าน่าจะอยู่ที่30ล้านยูโรส่วนอามาดู ดิอาวาร่า น่าจะอยู่ที่27ล้านยูโร บวกลบคูณหารเนี่ยอาร์เซนอลจะได้กำไรอยู่ประมาณ3ล้านยูโรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่สื่อชื่อดังอีกเจ้าหนึ่งอย่างสกายอิตาเลีย ก็ยังรายงานว่าฟิออเรนติน่าสโมสรในเกาโชเซเรียอามั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลคว้าตัวลูคัสตอเรล่าไปร่วมทีมได้นะครับผมก็จะดูกันนะครับว่าตอนนี้ใครจะเป็นผู้คว้าตัวลูคัสตอเรล่าไปร่วมทีมได้ หลังจากตลาดซื้อขายนักเตะเปิดมานะครับดูเหมือนจะมีสโมสรที่ให้ความสนใจลูคัสตอเรล่า ที่มาจากลีกอิตาลีถึง3สโมสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลาน ฟิออเรนติน่าหรือสโมสรล่าสุดอย่างโรม่านะครับผม ต้องดูกันครับว่าสถานการณ์ของลูคัสตอเรล่าจะลงเอยยังไงในท้ายที่สุดนะครับอีกข่าวนึงครับเกี่ยวกับอนาคตของเฮกตอร์เบเยรินนะครับอย่างที่ทราบกันนี้ว่าช่วงนี้ฟอร์มของเฮกตอร์เบเยรินนั้นตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับอายุเขาก็ประมาณ 25-26 ปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่ายังไม่สามารถเร่งฟอร์มหรือพัฒนาวิธีการเล่นได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ ทำให้มีข่าวว่าทางยูเวนตุสที่มีเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอังเดรีย ปีโลต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพและรายชื่อของเฮกตอร์ เบรินก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมม้าลาย ซึ่งคาดว่าค่าตัวของฟูลแบ็กรายนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรนะครับ ก่อนหน้านี้ทีมที่ให้ความสนใจในเฮกตอร์ เบรินก็คือทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจากลีกเอิงฝรั่งเศส วันนี้ก็มีข่าวกับทางยูเวนตุสจากลีกเกาโชเซเรียอานะครับทั้ง2ประเทศนี้ทั้งฝรั่งเศสและอิตาลีถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่า2ประเทศนี้มีความเด่นทางด้านแฟชั่นและศิลปะวัฒนธรรมต่างๆบ่อยครั้งเราจะเห็นว่าเฮกตอร์ เบรินไปเดินแบบแฟชั่นหรือไปเที่ยวในทั้ง2ประเทศนี้นะครับถ้ามีข้อเสนอยื่นเข้ามาจริงๆของทั้ง2สโมสรเนี่ยว่าทางเจ้าตัวอย่างเบลินก็ น่าจะสนใจอย่างไม่น้อยนะครับแต่ผมคิดว่าทางเบลินก็คงไม่ เรียกร้องย้ายทีมนะครับนอกจากว่าทางอาร์เซนอลต้องการปล่อยตัวเขานะครับ เพราะสัญญาของเบลินยังเหลือกับอาร์เซนอลถึง 2023 นะครับผม อีกประเด็นหนึ่งนะครับอาร์เซนอลมีการขายนักเตะดาวรุ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับอาร์เซนอลมีการขายนักเตะกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีที่ชื่อว่าแซมกรีนวูดนะครับย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลตั้งแต่ 2 ปีก่อนแต่ไม่รับโอกาสในการลงเล่น ในทีมชุดใหญ่มากเท่าไหร่นักนะครับเมื่อวานนี้ทางกรีนวูดได้โพสต์ข้อความอำลาสโมสรอาร์เซนอล ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมต้องการขอบคุณ อาร์เซนอลและแฟนบอลตลอด 2 ปีในอาชีพของผม เป็นเกียรติที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรโดยทางกรีนวูดจะย้ายไปเล่นกับลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 3 ล้านปอนด์โดยทางลีดยูไนเต็ดจะจ่ายเงินเบื้องต้นก่อนที่ 1.5 ล้านปอนด์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบในเรื่องของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมปอน Gunnerขยี้ข่าวด้วยนะครับผมวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ